สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้นะคะ พามาชมVITARA 5 ประตูคันนี้นะคะ คันนี้นะคะน่ารักมากๆ คุณลูกค้าเดินทางมาติดตั้งชุดติดตั้งเต็นท์นอนบนหลังคานะคะ ติดตั้งคานขวางพร้อม fairing บังลมด้านหน้านะคะ เห็นไหมคะ ตัว fairing ของเรานะคะ เราย้ำเสมอนะคะว่าเป็นอะคริลิกหนาทึบแสงชุดติดตั้งสแตนเลสนะคะ ตัวคานขวางที่คุณลูกค้าเลือกนะคะ เป็นคานขวางทรง RB03 สีดำนะคะ ขาจับตรงรุ่นนะคะ ติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถนะคะ เห็นไหมคะ หมดทุกคำถามเลยนะคะว่า ใช้งานได้จริงไหม แข็งแรงไหม นี่ให้ชมเลยนะคะ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าน่ารักมากๆนะคะ กางเต็นท์ให้เราดูด้วยนะคะ และที่สำคัญที่ถ่ายรอบรถนะคะ ถ่ายทุกมุมคืออยากให้ลูกค้านะคะ ได้มีแนวทางในการแต่งรถนะคะ อย่างเจ้าVITARAคันนี้บอกได้เลยว่า สวยประทับจิตประทับใจมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะโหดูดีมากเลยนะคะ และคุณลูกค้าน่ารักมาก ทำให้เราทุกอย่างเลยกางเต็นท์ให้เราดูสาธิตทุกสิ่งทุกอย่างให้เราดูเพื่อที่จะได้ให้ลูกเพจของเรานะคะ ได้ชื่นชมความสวยงามของรถคันนี้กันนะคะ ย้ำนะคะว่าคันนี้นะคะ ติดคานขวางทรง RB03 สีดำนะคะหนาแข็งแรงตรงรุ่นนะคะ ไม่ต้องเจาะตัวรถนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ หรือลังเลว่าเอ๊ะคันนี้รถรุ่นนี้จะติดทรงไหนดีแบบไหนดีนะคะ พูดคุยกันเข้ามาได้ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาปรึกษาได้นะคะที่ @SCR4x4 นะคะ หรือจะ inbox มาที่หน้าเพจของเราก็ได้นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0992825922 หรือ 0969824289 นะคะ เรายินดีดูแลคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ให้ชมใกล้ๆอีกหนึ่งรอบเห็นไหมคะ นี่นะคะเป็นคานขวางนะคะโหสวยนะคะ ทรงนี้นะคะ หนาแข็งแรงขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรสวยๆเด็ดๆนะคะ เราจะมาอัปเดตให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกเรื่อยๆเลยนะคะ ฝากติดตามผลงาน SCR ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ